สวัสดีค่ะ คนไข้เป็นอะไรมาคะ
ค่ะ ก็ปวดท้องบริเวณท้องขวาด้านล่างมา3 ชั่วโมงค่ะ
ช่วยเล่าอาการปวดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตอนแรกรู้สึกเริ่มปวดท้องบริเวณรอบๆสะดือค่ะ ปวดแน่นๆ ปวดมาประมาณ2 ชั่วโมง แล้วต่อมาก็ย้ายมาปวดที่บริเวณท้องขวาล่าง ตัวรุมๆเหมือนจะมีไข้ค่ะ อาการไม่ค่อยดีขึ้นก็เลยมาโรงพยาบาลค่ะ
Natural History ของไส้ติ่งอักเสบ พบว่ายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แต่มีสมมติฐานว่า เริ่มต้นคือมีการอักเสบของไส้ติ่ง และมีการดำเนินโรคไปจนถึงการแตกของไส้ติ่งได้ จากการติดตามของผู้ป่วยพบว่ามีกลุ่มหนึ่งที่สามารถหายได้เอง และมีเพียงบางกลุ่มที่ดำเนินไปจนถึง perforated appendicitis ได้ กล่าวก็คือไม่ใช่ทุกรายในผู้ป่วยจะต้องดำเนินไปจนถึง perforated appendicitis ผู้เชี่ยวชาญมองว่า natural history ของไส้ติ่งอักเสบนั้น สามารถแบ่งได้เป็น 2 แบบ คือ simple หรือ uncomplicated appendicitis และ complicated appendicitis หรือก็คือมีการเกิด gangrene หรือ perforation หรือ abscess เกิดขึ้น Pathogenesis ของ appendicitis นั้น มีสมมติฐานต่างๆ โดยส่วนใหญ่เชื่อว่าเกิดจากมีการ obstruct ที่ lumen ของ appendix โดยในเด็กพบว่าส่วนใหญ่เกิดจาก lymphoid hyperplasia ซึ่งมักพบได้หลังจาก viral infection หรือ parasite infection ส่วนในผู้ใหญ่เกิดได้หลายๆสาเหตุ ทั้งได้จาก fecalith หรือ fibrosis หรืออาจจะเกิดจาก foreign body ต่างๆ เช่น food parasite calculi หรือว่า neoplasia ก็ได้ ภายหลังจากการเกิด obstruction นั้น ส่งผลให้เกิด intraluminal pressure ใน appendix เพิ่มขึ้น และเกิด visceral pain refer ไปที่ periumbilical area และมี bacterial overgrowth เกิดขึ้นได้หลังจาก obstruction นอกจากสาเหตุจาก obstruction แล้ว มีการศึกษาหนึ่งพบว่าในกลุ่มคนที่ uncomplicated และ complicated appendicitis มี normal flora ใน appendix ที่แตกต่างกัน ทั้งในเรื่องของ species และ intensity นอกจากนี้ยังพบว่าการ translocation ของแบคทีเรียในกลุ่ม Bacillus และแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ต่างๆ สัมพันธ์กับ progression ของ acute appendicitis ด้วย ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าการเกิดไส้ติ่งอักเสบ อาจจะเป็น multifactorial factor และหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ normal flora ของ appendix นั่นเอง นอกจากนี้แล้ว genetic นั้นอาจจะมีบทบาทในการเกิด appendicitis ได้ด้วย เพราะว่ามี case report หนึ่งพบว่า มีการพบ appendicitis ใน identical twin ที่เป็นในเวลาไล่เลี่ยกัน Epidemiology ของ appendicitis นั้น จากการศึกษาในปี 1199 พบว่า incidence ของการเกิด acute appendicitis พบในผู้ชาย 8.6% ผู้หญิง 6.7% และพบมากที่สุดในช่วงของวัยรุ่น หรือ Young Adult ซึ่งอายุที่peak ก็คืออยู่ที่ 10-30 ปี นอกจากนี้ยังพบว่า geographic difference ก็มีผลทำให้ incidence ของการเกิด appendicitis ต่างกันอีกด้วย จากงานศึกษาหนึ่งได้ศึกษา association ระหว่าง asthma กับ appendectomy พบว่าในกลุ่มคนที่ appendectomy หรือกลุ่มคนที่ผ่าตัดไส้ติ่งนั้น มีความเสี่ยงต่อการเกิด asthma เพิ่มขึ้น 1.18 เท่าของผู้ป่วยที่ไม่ได้ผ่าตัด ซึ่งเพิ่ม significantly อีกงานศึกษาหนึ่งพบว่า season ก็มีผลต่อ incidence ของ acute appendicitis เช่นกัน โดยพบว่ามักเกิดในช่วง summer season มากกว่า non summer ซึ่งจากการศึกษาพบว่า fecalith ที่มักเป็นสาเหตุของการเกิด appendicitis นั้น จะพบในกลุ่ม non summer มากกว่า และมีสมมติฐานว่าสาเหตุของการเกิด appendicitis ในช่วงของ summer นั้น น่าจะมาจาก enteroviral outbreak ในช่วงนั้นมากกว่า นอกจากนี้ยังมีการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ appendicolith กับ acute appendicitis ได้พบว่ามี multiple appendicolith นั้นจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็น appendicitis 1.9 เท่า รวมถึงการที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าหรือเท่ากับ 5 มิลลิเมตร เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็น appendicitis ถึง 13 เท่าอย่างมีนัยสำคัญ และอ้างอิงจาก Burkitt hypothesis ที่กล่าวว่า การที่มี low fiber intake น้อยกว่า 50 กรัม per day นั้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ รวมไปถึง appendicitis ด้วย และได้มีงานศึกษาหนึ่งได้ศึกษา fiber intake ในกลุ่มคนที่เป็น appendicitis กับไม่ได้เป็น appendicitis พบว่ามี mean daily intake of fiber ในกลุ่ม appendicitis ที่ต่ำกว่าในกลุ่มคนที่ไม่ได้เป็น appendicitis นั้น ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ และยังมีงานวิจัยหลาย ๆ อย่างที่ศึกษาปัจจัยต่าง ๆ ที่อาจสัมพันธ์กับ appendicitis โดยมีพบว่ามีcase report อยู่ในหลาย ๆ ครั้งที่พบว่าผู้ป่วยที่เป็น Enterobius infection นั้น มักมีการเกิด acute appendicitis ตามมา โดยคาดว่าน่าจะมาจาก lymphoid hyperplasia นอกจากนี้ยังมีcase report acute appendicitis ใน post colonoscope ได้ด้วย แต่เป็นภาวะที่ค่อนข้าง rare โดยมักพบในช่วงทำหลัง 24 ชั่วโมงแรกหลังทำ diagnostic colonoscope นอกจากนี้ก็ยังมี epidemiology ที่พบได้อีก แต่เป็นภาวะที่ค่อนข้าง rare แต่ว่าเราได้มีcase report ไว้ ซึ่งมีดังนี้ หนึ่งก็คือมีcase report ที่พบว่ามี endometriosis อยู่ที่ appendix ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมาด้วยอาการคล้ายกับ appendicitis ได้ 2 ก็คือมี hernia ชนิดหนึ่งซึ่งเป็น inguinal hernia ชื่อว่า Amyand hernia ที่พบว่าทำให้เกิด appendicitis ได้ และข้อ 3 ก็คือการเกิด stump appendicitis ซึ่งพบในคนที่ผ่าตัด appendix ไปแล้ว แต่ว่าผ่าตัดออกไปไม่หมด และต่อมาทำให้เกิด inflammation เกิดขึ้นตามมาได้ Differential diagnosis ที่ผู้ป่วยจะมาด้วยอาการคล้ายกับ appendicitis ได้มีดังต่อไปนี้ Benign polyp endometriosis Enterobius vermicularis Schistosomal infection neuroendocrine tumor และ primary or secondary tumor of appendix.
สมมติมีคนไข้คนหนึ่งมาถามว่ากินเม็ดฝรั่งได้หรือเปล่า ว่าไง กินเม็ดฝรั่งป่ะ
ไม่ใช่สาย หลัก
เรากินเม็ดฝรั่งไหม ไม่กินเม็ดฝรั่งทำไมอ่ะ
ไม่กินผลไม้
อ๋อไม่กินผลไม้เพราะว่ากลัวเป็นไส้ติ่งเพราะว่าไม่กินผลไม้อ่ะสมมติว่าคนไข้มาถามเราว่าเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าให้กินเม็ดฝรั่งแล้วมันเป็นไส้ติ่งอักเสบเนี่ยควรจะกินไหมหรือไม่ควรจะกิน
ก็ คิดว่าไม่เกี่ยวกับแบบเป็นนัยยะสำคัญ
เราจะบอกคนไข้เลยว่าไม่เกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบเลย เกี่ยวไหม แล้วคนไข้ก็ถามอ้าวแล้ว หมอมีหลักฐานจากไหนที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเขาพูดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเรามีหลักฐานว่ามันไม่เกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบไหม ใช่ไหมเวลาเราตอบคนไข้เราก็ต้องมีหลักฐานใช่ไหมอันนั้นเป็นทฤษฎีหนึ่งถูกไหมแล้วก็เป็นทฤษฎีที่ยอมรับกันค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะในการทำให้เกิดโรคแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ไม่ได้แน่นอนนะเราจะแนะนำคนไข้เราก็อาจจะบอกได้ว่ามีคนมีการทำงานวิจัยที่บอกว่าการที่ไม่ค่อยกินไฟเบอร์ก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทฤษฎีนี้มัน imply ไปที่ไหน อาหารเสริมเต็มตลาดไปหมดเลยไม่ต้องผ่านอย.ด้วยใช่ปะ
อาจารย์ครับ นี่มันเหมือนที่เราเรียนมาเลยนะครับเนี่ย เคยปวดท้องที่สะดือ ระยะมาที่ขวาล่าง มีไข้ และมีleukocytosis ผมว่าเคสเนี้ยต้องเป็น appendicitis จริงๆ แน่ๆเลยครับอาจารย์ แล้วก็ห้อง OR กันเลยไหมครับอาจารย์ อยู่มา 6 ปี ผมยังไม่เคยเห็น appendectomy ของจริงเลยนะครับเนี่ย ช้าก่อน extern คุณอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปไปสิ คุณรู้ไหม ถ้าคนไข้ของคุณเนี่ยไม่ได้เป็น appendicitis จริง ๆ ขึ้นมา มี paper หนึ่งเขาพบว่าการทำ appendectomy ในผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็น appendicitis นั้น คนไข้ของคุณจะต้องได้รับความเสี่ยงจากการทำ appendectomy ใกล้เคียงกับคนที่เป็น uncomplicated appendicitis จริง ๆ เลยนะคุณ นั้นเรามาลองทำ Alvarado score ไหมครับอาจารย์ แม้ว่าจะมีการศึกษาที่เผยให้เห็นถึงจุดอ่อนของ Alvarado score ซึ่งทำการศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุนั้น พบว่า Alvarado score ของผู้สูงอายุนั้น จะขึ้นไม่สูงเท่ากับคนหนุ่มสาวครับ ซึ่งอาจเกิดได้จาก immune system ที่เสื่อมลง แต่ว่าผู้ป่วยของเรายังเป็นแค่สาวน้อยวัยเรียนอยู่เลยครับ ซึ่งจากอีก retrospective study 1 ขนาด 492 คน ที่พบว่าถ้าได้ Alvarado score มากกว่า 9 คะแนนในชาย และ 10 คะแนนในหญิง คนไข้จะมีโอกาสเป็น acute appendicitis ถึง 100%เลยครับ ซึ่งทำให้ในบางกรณีนั้นที่เราอาจจะต้องรีบนะครับ อาจไม่มีความจำเป็นจะต้องทำ investigation เพิ่มเลยครับ ดีมากครับ นอกจากนี้คุณรู้ไหมว่า ยังมีสกอร์อื่นๆ อีกด้วยนะครับที่ถูกใช้กัน เช่น RIPASA score ซึ่งอาจสามารถใช้ช่วย pathological staging ได้อีกด้วยนะครับ ยังไงก็ตามเรามาใช้สกอร์ที่เราคุ้นเคยกันก่อนละกัน คุณช่วยคำนวณให้ผมหน่อยสิ ว่าคนไข้คนนี้ได้ Alvarado score เท่าไหร่กันครับ ลองบวกไปบวกมาแล้ว ได้ที่ 6 คะแนนครับอาจารย์ ถ้าอย่างนี้เราก็ควรส่ง Imaging เพิ่มเติมเพื่อความมั่นใจใช่ไหมครับ ครับอาจารย์ ผมเคยอ่านมาจากอีกการศึกษาหนึ่ง พบว่าการใช้ CT สแกนนั้นได้ผล True Positive 96.52% ครับ ในขณะที่อัลตราซาวด์นั้นได้ True Positive ที่ 91.92% ครับ ดังนั้นแล้วในคนไข้ที่มี clinical เข้าได้กับ appendicitis และมีข้อบ่งชี้ที่ควรรีบผ่าตัด หรือในคนไข้เด็กที่เราอาจไม่อยากให้เขาต้องรับกัมมันตรังสีนั้น การใช้อัลตราซาวด์ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียวครับ อย่างไรก็ตาม หากจะมั่นใจที่สุด จะได้ไม่พลาดผ่าเข้าไปผิด ก็ควรใช้ CT สแกนครับ อ้าว แล้วถ้าคนไข้ใช้ CT สแกนแล้ว นั้นอ่านผลยืนยันว่าเป็น appendicitis จริง ๆ ไม่ได้ขึ้นมาล่ะ ก็มีการศึกษาเช่นกันครับ ว่ากรณีที่ CT สแกนครั้งแรกไม่สามารถอ่านผลได้นั้น การทำอัลตราซาวด์เพิ่มเติมนั้น ให้ความแม่นยำสูงกว่าการส่ง CT ซ้ำอีกนะครับ ดีมากครับ ดังนั้นแล้วคนไข้คนนี้เราจะส่ง Imaging อะไรดีครับ เนื่องจาก Alvarado Score ของผู้ป่วยไม่ได้สูงมากนัก ก็ส่ง CT ครับ นอกจากจะแม่นยำกว่าอัลตราซาวด์แล้ว ยังไม่มีปัญหาเรื่อง Operator Dependent ด้วยครับ และถ้าไม่ได้ข้อสรุป
ก็อาจอัลตราซาวด์เพิ่มเพื่อติดตามการรักษาต่อไปครับอาจารย์
ดีมากครับ
ดังนั้นจะเห็นว่า ใน score หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะ Alvarado ที่เราใช้กันประจำเพิ่งกำลังไปพูดถึงนะ likelihood ratio มันมีสักหลายสกอร์มากเลยถูกไหม ในรามาเราเองผมก็ยังทำสกอร์มาเลย ถ้าไปดู publication ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสกอร์ต่างๆก็ยังไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราใช้ Alvarado score เราก็ไปอ่านดูนะคนที่เอา Alvarado score มาใช้เนี่ยก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แม่นมากมาย
การ management ของ acute appendicitis ก็ทำได้ 2 วิธีหลักค่ะ 1 คือ surgical appendectomy ซึ่งมี success rate ที่สูงประมาณ 96%ขณะที่อีกวิธีหนึ่งคือการให้ oral antibiotics IV antibiotics ซึ่งมี success rate ที่ต่ำลงมาอยู่ที่ประมาณ 62%ค่ะ โดยการทำ appendectomy เนี่ยก็สามารถทำได้เป็นทั้งแบบ open แล้วก็ laparoscopic โดยเช่นขณะนี้มาทาง laparoscopic โดยเฉพาะพวกงานวิจัยใหม่ๆในพวกออสเตรเลีย อเมริกาอะไรพวกนี้เนื่องจากว่ามี faster recovery rate แล้วก็มี less pain แล้วก็ shorter hospital stay ค่ะ ในด้านข้อดีของการทำ appendectomy นะคะก็คือ 1 ก็คือเป็นการเอา appendix ออกไป ซึ่งก็จะลด recurrence rate ได้ แล้วก็บางงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าการทำ laparoscopy เนี่ยมี cost effectiveness ที่สูงกว่าการให้เป็น OPD antibiotics แล้วก็การทำ appendectomy เนี่ยสามารถทำได้ทั้งในกลุ่มที่เป็น complicated แล้วก็ uncomplicated appendicitis ค่ะ ส่วนในด้านข้อเสียของ appendectomy เนื่องจากว่าเป็น surgery ก็จะมี post op complications ต่างๆเช่นพวก infection ได้ มี hernia เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถเกิดสิ่งที่เรียกว่า negative appendectomy ก็ได้ก็คือจริงๆแล้วผู้ป่วยไม่ได้เป็น acute appendicitis จริงๆ แต่ว่าเราไปผ่าตัดไส้ติ่งออกมา ซึ่งจริงๆผู้ป่วยอาจจะเป็น diverticulitis เป็น endometriosis ก็ได้ แล้วก็ยังมี chance ของ stump appendicitis ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 50,000 เคส ก็คือหลังจากผ่า appendectomy ไปแล้ว แต่ว่าจริงๆ ผู้ป่วยกลับมาเป็น appendicitis ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะทำให้เกิด delay diagnosis ได้ค่ะ ในส่วนของ antibiotics เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำได้ในกลุ่มที่เป็น uncomplicated appendicitis เพราะว่ามีการศึกษาแล้วว่าปลอดภัย แล้วก็อาจจะทำเป็นทั้ง OPD case หรือ IPD case ก็ได้ ในงานวิจัยหนึ่งเนี่ยบอกว่าการให้พวกกลุ่ม beta lactamase with หรือ without penicillin เนี่ยเป็น antibiotics ที่มี effectiveness มากที่สุดค่ะ ในด้านข้อดี ข้อดีก็คือ 1 มีราคาถูกกว่า โดยถูกกว่าประมาณ 1.4 เท่าเมื่อเทียบกับการทำ surgery แล้วก็ complication น้อยกว่า แล้วก็สามารถทำได้ทุกๆที่ไม่ต้อง refer ไป center ที่มี surgeon ในด้านข้อเสียก็คือ 1 recurrence rate เนี่ยค่อนข้างสูง โดยเฉพาะใน 1 ปีแรกอยู่ที่ประมาณ 18.2%พบว่า 1 ใน 5 ของผู้ป่วยที่ได้รับ antibiotic เนี่ยจะต้องทำ appendectomy ภายใน 30 วัน แล้วก็การให้ antibiotics ไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้เกิด antibiotic resistance ได้ แล้วก็การให้ antibiotics ไม่สามารถที่จะ treat พวก appendiceal neoplasm ได้ ซึ่งต่างกับการทำ surgical appendectomy ซึ่งก็จะจัดการ cause พวกนี้ไปได้หมดเลย นอกจากนี้เนี่ยยังไม่มีการศึกษาวิจัยที่บอกว่าการให้ antibiotics เนี่ยปลอดภัยในกลุ่มที่เป็น complicated appendicitis ค่ะ
แต่ไส้ติ่งเนี่ย appendectomy มันคืออะไรที่รักษาแล้วหายขาดจริงป่ะตัดไส้ติ่งไปแล้วเป็นไส้ติ่งไหม ไม่เป็นแต่มีโอกาสนะถ้าตัดไม่ดีอาจจะเป็น stump appendicitis ได้ถูกไหมที่ให้อ่านนะแต่ว่าส่วนใหญ่ตัดแล้วมันไม่เป็นอ่ะตัดแล้วมันจบเลยหรือต่อไปเป็นไปได้ว่าเราอยู่ใน facility ที่เราไม่พร้อมอ่ะเราดูคนไข้แทนที่เราจะไม่ให้ยาเรา refer คนไข้มาเลยเข้ามาปุ๊บมารอผ่าตัดในโรงพยาบาลโอ้คิวก็ไม่มีหาเตียงก็ยากคนไข้มาแตก ใช่ป่ะถ้ามันเป็นกลุ่ม obstruction นะ ให้antibiotic ก่อนอาจจะสำเร็จแค่ 70% ก็ discuss กับคนไข้ก็ทำได้เหมือนกันเพราะนั้น